วันนี้ลองรถของเราเข้ามาใจกลางเมืองเลยครับ อยู่ที่โรงแรม LitBangkok นะครับ ผมนั่งอยู่คุณโลเล เพราะว่าวันนี้ผมจะพามาดูรถคันหนึ่งซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมาก เพราะว่ามันเล็กหรูแล้วก็แรงครบครับ
เฮ้ยแบงค์คุณเอา C-Class อวดผมอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นี่ CLA CLA สองร้อย
CLA มันคือ ซี แอล เอส หรือเปล่า
ไม่ใช่ ซี แอล เอส พี่มัน ไอ้นี่น้องมัน ซี แอล เอส คันมันจะยาวๆหน่อย
อ๋อ ที่มันคันใหญ่กว่าหน่อยใช่ไหม
ใช่ จริงๆ ใหญ่กว่าเยอะนะ
ใหญ่กว่าเยอะเลยเหรอ
ใช่ ออปชันเยอะกว่า เครื่องใหญ่กว่า
พูดง่ายๆว่ามันเป็นคนละซีรีส์กัน
ใช่ คนละซีรีส์กัน
โอเค
อันนี้จะเหมาะกับในเมืองสั้นตัวสั้นๆ ตัวเล็ก แรง หรู
เออประวัติความเป็นมาของมันจริง ๆ เลยเนี่ย สร้างมานานยัง
CLA ตัวถังเนี้ยมันคือรหัส ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอเค
ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด อ่ะ มันเริ่มต้นครั้งแรกประมาณช่วงปลายปลายปี สิบสาม
อืม
แล้วก็ลากยาวมาถึงตอนช่วงสิ้นปี สิบเก้า แต่ในไทยยังมีขายแบบว่ารถปี
อื ม
ยี่สิบ อะไรเงี้ยคือตกลากมา
อืม อ๋อ
ก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่าง
โอเค
A Class เดิมที่มันจะเป็นทรงกระปุก ห้าประตูหน่อยอย่างเงี้ย
อืม อืมที่เล็กๆ
กับ A Class ใช่
ไอตัว เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เอ หนึ่งหกศูนย์
ใช่เลยแต่พอมาปัจจุบันเนี่ย
อ๋อโอเค
A Class เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวซีดาน สี่ ประตู
โอเค
อันเนี้ยเหมือนเป็นช่วงหนึ่งของมันที่บอกเป็นเป็นจุดเปลี่ยนผ่านเป็นโซ่ที่
มันดูสปอร์ตมากนะ ผมดูทรงนี่ผมตอนแรกผมนึกว่า
ใช่มันเป็น
C Class
ไม่เลย มันเป็นสปอร์ต มันเป็นคูเป้สี่ประตู
เล็กกว่า C Class นิดนึงไหม
เล็กกว่า เล็กกว่านิดนึง
อ๋อ
แต่ว่ามันจะให้ความรู้สึกที่มันสปอร์ตกว่า
สปอร์ตกว่าใช่
ใช่ฮะ
ไอ้ด้านบนเนี่ยกระกระโปรงนี่คุณไปเปลี่ยนมาป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเหรอ
ไอสันพวกเนี้ยคือมันตีโป่งจากโรงงานเลย
นี่จากโรงงานเลยเหรอเนี่ย
ใช่
ผมทำดีไซน์ได้สวยขนาดนี้เลยนะ
แล้วมันก็ สวยสวยเบาด้วย
อืม
CLA อ่ะมันคือนี่คูเป้ Light A Class
อืมเอาคงไปลาย
อ่าฮะ
A-Class โอเค
ใช่
แล้วไอ้ดาวเนี่ยมันมาเดิมเลยไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นดาวลอยแล้วคุณไปใส่ดาวจมมา
อ๋อไม่ไม่พอมันเป็นคูเป้อ่ะเบนซ์มันก็ต้องมากับดาวจม
เออ นี่สี่ปกติสี่ประตูเนี่ยเขาจะเป็นดาวลอยกันนะ
แล้วก็นี้ ใช่ส่วนใหญ่เป็นดาวลอยใช่ไหม
แต่นี่แต่นี่นี่นี่คือ ให้ความสปอร์ตแบบ
ใช่
โดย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 พื้นฐานจากโรงงานเลย
เพราะมันเป็นสี่ประตูที่ตัวตัวถังอ่ะมันลากเป็นคูเป้ไง
อ่า มันลู่ลมโอเค
ใช่แล้วหน้ากระจังมันก็จะมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออเป็นทรงสปอร์ตมาแล้วครับ
อืม อืม โอเคเอ้ตัว grille เนี่ย ผมไม่แน่ใจผมบางทีผมก็เห็นสีดำบางทีผมก็เห็นเป็นสีอลูมิเนียมตกลงนี่มันมันเป็น grille แต่งหรือว่าเราไปซื้อมาเองมาแปะเองหรือว่าอะไรครับ
จุดสังเกตนิก
อืม
ถ้า diamond grille ด้านหน้าอย่างเงี้ยแล้วเป็นเพชรสีดำอ่ะ
อืม
อันเนี้ยคือ CLA สองร้อย
อืม
แต่ถ้าเม็ดพวกเนี้ยมันเป็นสีเงินระยิบระยับอ่ะอันนั้นอ่ะ CLA สองห้าศูนย์ กับตัว Shooting Brake
โอเค
Shooting Brake คือตัวที่มันเป็น
อ่ะ shooting brake อ่ะไทลาดโอเค
ท้ายลากเป็น ห้าประตู ใช
อื่ ม คือมันมีมันมีสามประเภท ก็คือ
อ่า
สองร้อย สองห้าศูนย์แล้วก็
แล้วก็ Shooting Brake
shooting brake โอเค
ใช่
ไอ้ด้านล่างที่เป็นกันชนเนี่ย เดิมโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คือมันเป็นทั้งชิ้นเลยนิก
อืม
ไอตัวกระจังชิ้นเนี้ยมันลากมาตัดตรงนี้
อืม
แล้วก็ว้าวมานี่ ลากลงมานี่เลย
โอเค
เป็นชิ้นเดียวกัน
เป็นชิ้นเดียวกันโอเค
ใช่ ปากของ CLA สองร้อย เนี่ยเป็นปากคว่ำกว้างๆแต่ถ้าสองห้าศูนย์
อืม
เนี่ยมันก็จะมี detail เนี้ยเพิ่มนิดหน่อย
ให้ ให้ให้ให้ดูความเป็นดุดุนิดนิดๆอ่า
ใช่ มันก็จะแตกต่างหน่อย
อืม
มีความเป็น AMG
ไฟนี่ไฟเป็นไฟอะไรเนี่ย
ไฟเป็น bi-xenon ครับ อันนี้ก็คือไฟเดิมโรงงานเลย
อืม
มันจะมีโลโก้ว่า Mercedes-Benz Bi-Xenon
มาจากโรงงานเลย
มาจากโรงงานเลย ตัว สองห้าศูนย์
อืม
กับ Shooting Brake
ก็เหมือนเหมือนเหมือนกันไหมอ๋อ
เหมือนกันกับตัว สองร้อย
โอเค
เป็นโปรเจคเตอร์ที่ปรับขึ้นลง
อ่า
แล้วก็เป็นไฟ auto
อืม
เข้าที่มืดติด เจอที่สว่างตัด
อืม อืม
มันมี Daytime ด้วย
ก็คือเป็น auto แต่เป็น daytime ก็คือ standby ไว้โอเค
ใช่แล้ว
แล้วไอ้ยางเนี่ยกับแม็กเนี่ยเอามาใส่เองไหมเนี่ย
ล้อโรงงานเลย
เฮ้ยเหรอสวยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่มา สิบแปด เลยนิก
ล้ออะไรอ่ะ
มันเป็นล้อ ห้า ก้านคู่ลายใบพายแหละ CLA สองร้อย อ่ะ มันจะให้เป็นสีเทาดำมา
อืม
ก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะ แต่ถ้าเป็นตัว สองห้าศูนย์ จะเป็นอีกลายหนึ่ง
เออสองศูนย์ก็จะถามว่ามันเป็นลายแบบนี้หรือเปล่า
มันเป็นล้อ AMG จะเป็นลาย ห้า ก้าน อ่า เป็น AMG มีโลโก้ AMG ตรงนี้เลย
อืม
แล้วถ้าเป็นตัว Shooting Brake ก็ AMG เหมือนกัน แต่เป็นล้อ ซี ซี ที ที หน่อย
เห็นในจานข้างในเนี่ยเป็นจานดิสป่ะทั้งสี่ล้อไหม
ดิสครับ เบนซ์ให้ดิสมาหมดเลย แต่ว่าใน
อืม
CLA สองร้อย เนี่ยจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อที่ไม่มีรูระบายอากาศ
อืม
รูระบายความร้อนดิเออใช่ป่ะแต่ว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
CLA สองห้าศูนย์ กับ Shooting Brake อ่ะ มันจะมีรูระบายความร้อนมาให้แต่คู่หน้านะ
โอเค
หลังไม่มี
อ่า อ๋อข้างหลังคือไม่มีแต่มีแต่เฉพาะคู่หน้า
ใช่ ตัวนี้ยางยาง
เออ ยางเออยางเป็นยางอะไรเนี่ย
ถ้าโรงงานให้มาเป็นยาง run flat แต่พอถึงเวลาเปลี่ยนจริงๆแล้วคนมันก็ใส่ยางธรรมดา
โอเค อืมแล้วสเปคมันอ่ะ
ตัวนี้ก็ใส่เป็น สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ฮะหรือเป็น
โอเค
แซด อาร์ ด้วย
เฮ้ยว่าจะถามว่ากระจกเนี่ย
อืม
อันนี้คุณเอาไปใส่มาเองป่ะมันดูเป็นตัวแต่งอ่ะ
มันจะแปลกๆหน่อยใช่ไหม
เออคล้ายๆเขี้ยวงูนะ
เออ ถ้าเป็นเป็น CLA อ่ะ มันจะให้ไฟที่มันเป็นเขี้ยวฝังมา ตรงนี้ก็เป็นเป็นไฟเลี้ยวข้าง
เออ
ก็เป็น แอล อี ดี นะ
อืม
สวยดีชอบเหมือนกัน
อืมอืมเป็นแอล
อืม
อี ดี อ๋อนี่คือเป็น แอลอี
ใช่เป็นแอล
ดีเลยคือฝังข้างใน
อี ดี ใช่เลย
โอเค ไอ้หลังคาเนี่ยบางทีก็เคยเห็นเป็นหลังคาแก้วแล้วก็หลังคาแข็งมันมีความแตกต่างกันกันในในรุ่นของมันหรือว่ามันมันยังไง
อ่า ใช่ หลังคาแข็ง มันบอกรุ่นได้ถ้าเห็นหลังคาแข็ง
เออ
นั่นน่ะ CLA สองร้อย
อ่า
อ่า จะเป็น hard top แต่ถ้ามันเป็นหลังคาแก้ว
อ่า
ที่มันเป็นไอ้ panoramic sunroof
ใช่ใช่
อันนั้นน่ะ สองห้าศูนย์ กับ Shooting Brake
อ๋อ
อ่า
คือพูดง่ายๆว่าตัวนั้นคือตัวท็อปมันก็จะมาพร้อมกับหลังคาแก้วแต่ถ้าจะเป็นตัวสองร้อยคือจะเป็น
ใช่
hardtop แบบนี้อ๋อ
ใช่ ถ้าใครที่แบบว่าแบบกลัวเวลาขับไปแล้วเจอพวกแก๊งปลาหินแตกข้างบนอ่ะ
เออ
hard top ฮะ
แบบนี้จะแข็งแรงกว่าโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สังเกตมาตั้งนานละกระจกเนี่ยมันคือเป็นกระจกบานเดียวกันเลยป่ะ
แนะนำเลย ใช่ครับ ไม่จริงๆมันแยกบาน
สังเกตว่าตรงเออเหรอตรงกลางนี่มันไม่
แต่ตรงกลางมันสวยมากใช่ไหม
เนี่ยเออมันมันคือ
เออมันทำเป็นสีดำเงาให้มันคล้ายกระจก
อ่า
คือพอมันติดฟิล์มดำมาปุ๊บเหมือนชิ้นเดียว
ใช่
จริงเป็นแบบนี้นิก
โอเค
กระจกอ่ะมันเป็น frameless
อืม
ก็คือมันจะไม่มีขอบ แล้วก็ตรงเนี้ยสองบานหน้าหลังอ่ะ
อืม โอ้โห
มันคั่นตรงกลางนี้ ไอ้ดีไซน์ที่ชอบสุดอ่ะคือตรงกลางนี่
นี่ประทับใจจอร์ดมากเลยนะเนี่ย
<laughs> มันลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วเป็นอย่างนี้เว้าเลย
โอเค แล้วเป็นคล้ายๆเหมือนกระจกหล่นด้วยคือมัน
ใช่
อ่าอ๋อ
พอปิดมันก็จะปุ๊บกลับขึ้นไป
อ่าโอเค
อืม อารมณ์คูเป้สปอร์ตแหละ
อืม ไอ้หางฉลามนี่มันของเล่นหรือของแต่งหรืออะไรเนี่ย
ของจริงของโรงงาน
ของจริงอะอ๋อ
คือมันยัดตรงนี้มาให้เพราะว่ามันจะลิงก์กันว่าแบบเออมันเป็นคูเป้ใช่ไหม
เออ อ่า
แล้วเนี้ยมันทำเป็นสี piano black ก็คือเงาตรงนี้เงาแถบข้างนี้แล้วก็เสา
อ๋อ
B ที่เมื่อกี้เราดูกัน
พูดง่ายๆว่า match กันเป็นสีเดียวกันเลย
ใช่ มันก็ดูหรูดีเหมือนกันนะ
เออ
เออ
ปกติแล้วเบนซ์เนี่ยแผงสามแผงข้างบนที่อยู่ในไอ้ anti-fog เนี่ย
อ่า
มันจะเป็นเสาอากาศไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันจะฝังมาใช่ไหมแต่อันเนี้ยพอมันเป็นคูเป้มันก็มีลูกเล่นเอาไว้ข้างบน
อ่า อ๋อโอเค
เออมันก็ดูเท่ดีเหมือนกันนะ
ก็ดีนะมาดูดูโฉบเฉี่ยว
ใช่
อ่าดูหรูหราดี
รับกับ curve หลังที่ไล่ลงมาตรงเนี้ย
อืม
อืม
อืมเออว่าจะถามไอ้ฝากระโปรงเนี่ย
อ่า
เขาดีไซน์มาอย่างนี้เลยเนี่ยไอ้เส้นโค้งของเขาแบบเนี้ยที่มันรองรับกับ
ใช่ คือความเป็นคูเป้อะ
โลโก้เออ
เออท้ายมันสั้นๆใช่ไหม
อ่า
แล้วมันก็มี curve มาอย่างนี้
อืม
สวยอะชอบแล้วก็มันก็มากับเนี่ย
อืม
มันจะเหมือนบั้นท้าย
อืม
มี curve
อืม
อวบๆหน่อย
อืม
อืม
ไฟเนี่ยเป็นไฟแต่งป่ะ
เป็นไฟโรงงานครับ มันจะมีโลโก้
สังเกตเออ
ตรงไหนนะ นี่ใช่ไหม
เหมือนอยู่ด้านข้างนะใช่ไหมเป็น Mercedes-Benz
ใช่เนี่ยไฟโรงงานเลย บาง
หลอดนี่เป็นหลอดไส้หรือว่าหลอดอะไรเนี่ย
หลอด แอล อี ดี หมดเลยฮะ
อ้าวเหรอ
แอล อีดี ไฟสีแดง ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย
แสดงว่าตอนคืนมันก็ให้ความเรืองแสงแบบ
ใช่ใช่
สวยๆ
มันเป็นปีกผีเสื้อคนเรียกปีกผีเสื้อกัน
อ่า
ก็เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้เลย
เป็นเส้นยาวๆใช่ไหม
ใช่ ขับกลางคืนมองเห็นไกลๆอ่ะ ไอเนี้ย CLA แน่นอน
อืม ใช่ไหม กันชนกับตัวด้านล่างนี่เขาเรียกอะไรนะ
Diffuser
diffuser เออ
ใช่ไหม
มันมันแตกต่างกับตัวสองห้าศูนย์
ต่างฮะ
เออ
ถ้าตัว Diffuser ของ สองร้อย อ่ะ มันจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้แต่ถ้า
อืม
สองห้าศูนย์ อ่ะ มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
อ
รถืสีดำก็เป็นดำ
ม
รถสีแดงก็เป็นสีแดง
ก็คือเข้ากับสีของของตัวรถเลย
ใช่แล้ว
ท่อไอเสียเนี่ยใช้งานจริงไหมท่อคู่แบบเนี้ย
CLA เป็นท่อคู่จริง
เออ
ออกสองข้าง
อ่า
คือถ้าพวกเบนซ์รุ่นใหม่ๆอ่ะ บางตัวสมมติ C-Class อย่างเงี้ย
เออ
บางรุ่นอ่ะมันมันมีปลอกมาสองข้างจริง แต่เป็นแค่ปลอก
อ่า อ่า
มันไม่ได้เป็นท่อจริง
โอเค
แต่อันเนี้ยท่อคู่แท้จะ สองร้อย
อ๋อ
สองห้าศูนย์ Shooting Brake ท่อจริงหมดใช่แล้ว
ใช้งานจริงเลยอืมโอเคเออว่าจะถามนิดนึงกันชนเนี่ยมันมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ไหมเวลาเราถอยอะ
อืม เออ Benz CLA ไม่ได้ให้เซ็นเซอร์มา
อ้าว
ใช่ เนี่ยเกลี้ยงเลย ข้างหน้าก็ไม่มี ข้างหลังก็ไม่มีแต่มันมีกล้องถอยมาให้
อ้าว อ๋อแล้วอยู่ไหนอะกล้องถอยอะ
อืม เออ จริงๆไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะ เดานะ เดาว่ามันน่าจะออกมาตรงเนี้ยเวลาที่
เออ อ๋อคือพูดง่ายๆว่าเวลาเราเข้าเกียร์
เข้าเกียร์ เข้าเกียร์ถอย
มันก็จะยื่นออกมาอ๋อ
ใช่ เวลาเข้าเกียร์ถอยอ่ะมันจะตัดจอเป็นไอตัวจอถอย
อืม อืม อืม
แล้วกระจกมองข้างสองข้างอ่ะ มันจะปรับมุมเองด้วย auto
อ๋อ
ใช่ มันจะขยับให้นิดหน่อย
อ่าเวลาเราถอยโอเค
ใช่ก็ใครใช้รุ่นเนี้ยก็อย่ามัวแต่มองจอเพลินแล้วก็คิดว่าจะฟังเสียงเซ็นเซอร์นะ
อืม อืม
มันไม่มี
<laughs> ก็คือเราต้องดูจากสกรีนอย่างเดียว
ใช่แล้ว
โอเค เฮ้ยแบงค์ฝากระโปรงนี่เปิดไงอ่ะ
ต้องเปิดในรถในรถก่อนแต่ว่าที่เปิดอ่ะมันจะอยู่ต่ำมากนะ
อ๋อ เออเห็นมีคนหลายคนสงสัยเลยว่า
ใช่
ไอ้ไอ้มือลิงมือจับที่เวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ยเขาเปิดกันยังไงไอ้ใน CLA เนี่ย
เออ มันเปิดใต้พวงมาลัยฝั่งคนขับแต่ว่าต้องนั่งลงไปเลยเดี๋ยวเปิด
อ๋อ โอเค
เจอลิ้นไหมอ่า
อ๋อแบบนี้
ฝามันเบาใช่ไหม
เบา
มันเบาเขาก็เลยให้เป็นอันนี้มา
เฮ้ย
ไม้ค้ำ
ไม่ได้ให้โช้คเหรอ
เบนซ์ให้ไม้ค้ำฮะ
เอ๊
โชคเถอะครับรุ่นไหนๆก็ได้ฝากถึงหลายๆค่ายเลย
นี่ บางคนอาจจะผิดหวังเอาเนี่ยพอเจอแบบเนี้ย
ใช่คือถ้ามันมาร้อนๆอ่ะมือไม่ต้องถามผู้หญิงอ่ะมือผู้ชายสักๆด้านๆเนี่ย
นั่นน่ะดิ นั่นน่ะ คือปกติ
หยิบอันนี้ขึ้นมากับกระโปรงอ่าอุณหภูมิกรุงเทพเมืองไทยเท่าไหร่
ร้อนนะเอออาจจะพองได้ใช่ไหมเพราะปกติเรา เบนซ์เนี่ยปกติเปิดปุ๊บปรื๊ดขึ้นมา
ฟืดหรือถ้าเป็นรุ่นเก่ามันเป็นบานพับเป็นเหล็กขึ้นมา
ใช่ใช่อ่าจะจะจะสะดวกจะง่ายกว่า
ใส่อย่างนั้นก็ได้ ใช่
เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องสเปคอะไรอ่ะ
ถ้า CLA สองร้อย จะเป็นสี่สูบแถวเรียงเป็นเครื่อง
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
ต่างกับสองห้าศูนย์ไหมเออ
ต่างไอเนี่ยเป็น หนึ่งจุดหก
อ่า
สองห้าศูนย์ รหัสนั้นน่ะมันเป็นเครื่อง สอง ลิตรสองพัน
อ่า
ซีซี แต่ว่าสี่สูบเหมือนกัน
อ่า อืมโอเคแสดงว่าแรงม้าต้องมีความแตกต่างกัน
อ่า ต่างครับนิก
อ่า
ถ้า CLA สองร้อย เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย อ่ะม้ามันได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตัว
อืม
แล้วก็แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
อืม
แต่ถ้าตัว สองห้าศูนย์ อ่ะม้ามัน สองร้อยสิบเอ็ด ตัว
โอ้
แรงบิดเพิ่มขึ้นอีกร้อยหนึ่งเป็น สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
โอ้โหนี่มันเล็กพริกขี้หนูเบาๆย่อมๆเลยนะเนี่ย
ใช่คือคือ CLA เนี่ยมันเล็กกระทัดรัด
เออ
แต่ว่าหรูแล้วก็แรงคือครบ
อืมอืม
จบเลยใช้งานในเมืองอ่ะอันเนี้ยบอกตรงว่าเหมาะใช่
อืม ถือว่าตอบโจทย์นะอืม เกียร์เกียร์ตัวเนี้ยกี่ speed
เจ็ด speed ครับ auto เจ็ด speed
ต่างกับสองห้าศูนย์ไหม
ชุดเดียวกันเลย สองห้าศูนย์
อ้าว
Shooting Brake
ผมก็นึกว่ามันมันอ๋อโอเค
สองร้อย ใช้เกียร์เซต เดียวกัน
shooting brake ก็เซตเดียวกันเหมือนกันโอเค
ใช่เป็นเจ็ด speed auto
อืมตัวนี้ระบายความร้อนด้วยระบบน้ำมั้งเนี่ย
น่าจะใช่
อ่า
ไอ heat ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
อืม
ระบบอะไรเนี่ยบอกตรงก็ไม่รู้เพราะเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะ
อืม อ่า
ทำได้อย่างเดียวเปิดฝาแล้วยืนมองมันที่เหลือเขาปิดหมดฮะ
<laughs> โอเค
เน้นเข้าศูนย์
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นเป็นส่วนใหญ่ฝาจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ
ใช่ อย่าไปซนกับมัน
อืมอย่าไปสนกับมันปล่อยให้ช่างเขาเขาเขาดำเนินการของเขาเองดีกว่า
ประมาณนั้น ใช่
โอเค
โอเคมิติตัวถังของเจ้า Mercedes-Benz CLA ก็จะมีความยาวที่ สี่พันหกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร มาดูภายในของเจ้า Mercedes-Benz CLA สองร้อย นะครับ เริ่มต้นจากกุญแจก่อนครับ ถ้าเป็นตัว สองร้อย เนี่ยกุญแจจะเป็นทรงนี้ แล้วก็จะเป็นแบบบิดสตาร์ทนะ แต่ถ้าเป็นตัว สองห้าศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Push Start ก็เสียบแตะเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ หน้าจอมันก็จะขึ้นเป็นรูปรถ แล้วก็จะบอกเอ่อจำนวนที่วิ่งมา นี่ก็บิดสตาร์ทปกติฮะ จอต่างๆมันก็จะติดขึ้นมา เริ่มกันที่พวงมาลัยก่อน ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะเป็น multifunction แล้วก็กระชับเป็นแนวสปอร์ตนะ ตรงกลางก็จะเป็นแบบโลโก้ดาวสามแฉกของเบนซ์ชัดเจน ด้านขวาของพวงมาลัยครับก็จะเป็นที่ควบคุมฟังก์ชันของเสียง เพิ่มดังเบา เรื่องของโทรศัพท์การปิดเสียงต่างๆ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นจอข้อมูล ซึ่งเป็นจอดิจิตอลอยู่ตรงกลาง รุ่นนี้สำหรับใครที่ชอบความเป็นอนาล็อกเนี่ยมันยังมีจออนาล็อกสองข้างที่เอาไว้บอกความเร็ว บอกจำนวนน้ำมันที่เหลืออยู่ บอกวัดรอบขนาดใหญ่ แล้วก็เรื่องของความร้อน อันนี้เป็นอนาล็อก ตรงนี้ผมชอบส่วนตัว ถ้าใครที่ใช้รถญี่ปุ่นมาอาจจะงงๆนิดนึงครับ เวลาที่จะขับเนี่ย เฮ้ย เกียร์หายไปไหน เกียร์เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ตรงก้านนี่ฮะ ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นมันก็จะเป็นก้านของไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช่ไหม แต่อันเนี้ยเกียร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ยใช้อย่างเงี้ยใช้ยากยากมากเลย ไม่ สับลงมาหนึ่งทีเนี่ยก็เป็นเกียร์ D ก็คือขับ สับขึ้นก็คือเกียร์ถอยหลัง แล้วตัดเข้ามาที่ตัว P เนี่ยคือแค่กดตรงกลางแค่นี้ครับ มันก็ park มันก็หยุดละ ในส่วนของด้านซ้ายครับ ก็จะเป็นตัวของที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเลี้ยว เวลาจะเลี้ยวเนี่ยก็คือเปิดตรงนี้ ขวา ก็จะเป็น one touch ติ๊กตอกสามครั้ง ซ้าย ที่ปัดน้ำฝนบิดตรงนี้ครับ บิดตรงขอบมุม ไม่ได้เป็น auto มานะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าขับเนี่ยมันก็จะแปรผันตามความเร็ว แต่ว่ามันไม่มีเซ็นเซอร์น้ำฝนอัตโนมัติมาให้ ตรงนี้ก็จะเป็นก้าน Cruise Control นะครับ จะเป็นก้านเล็กที่อยู่ข้างใต้ไฟเลี้ยว ตรงนี้เป็น Cruise Control ที่เป็น Cruise Control ปกติไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control ตรงนี้ครับด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีซ้ายกับขวาเป็นเครื่องหมายลบ ฝั่งนี้เป็นเครื่องหมายบวก อันนี้เป็นแป้นสำหรับเราบวกลบเกียร์ เอาไว้เรา shift เกียร์เองในการขับขี่ในโหมดของสปอร์ตที่ไม่ต้องการพึ่งพาเกียร์ auto มาถึงตรงกลางนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว ใน CLA เนี่ยมันไม่ได้เป็นจอทัชสกรีนนะ ก็คือมันจะต้องควบคุมด้วยปุ่มตรงนี้หมุนไปหมุนมาว่าไปอยู่ตรงนี้ฮะครับ แล้วก็กด enter ลงไป โหมดต่างๆเนี่ยการขับขี่เอยอะไรเอยปรับตรงนี้ได้ ตรงกลางครับ แผงตรงนี้ผมชอบมากเลย ลายตกแต่งเนี่ยค่อนข้างสปอร์ตมาก แล้วก็มากับช่องแอร์ที่เป็นทรงกลม แล้วก็มีตัดขอบมาให้ ตรงนี้เท่มาก ตรงนี้ครับจะเป็นช่องขนาดใหญ่ มันจะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียง ก็คือมันยังมี ซี ดี มาให้ มันเล่น ยู เอส บี ได้อยู่ในนี้ แล้วก็มีวิทยุ เปิดปิดก็ตรงนี้ครับ เสียบ เอส ดี card ได้ ตรงนี้สำหรับคีย์พวกคลื่นความถี่วิทยุแบบที่ยังเป็น manual อยู่ จริงๆหลายคนก็ชอบนะตรงนี้มันก็เท่ดี ตรงนี้ครับเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน CLA เนี่ยมันให้ความปลอดภัยมาอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเบรกกระทันหันเนี่ยมันก็จะมีไฟติ๊กตอกขึ้นอัตโนมัติให้ ส่วนตรงนี้ครับมันเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ อันนี้ใครจะชอบปรับยังไงก็ไปปรับเองละกัน ในส่วนของข้างล่างก็จะเป็นแอร์ครับ แอร์เนี่ยรุ่นนี้เป็นแอร์ auto เป็นแอร์ดิจิตอลมานะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ ตรงนี้ก็เอาไว้เปิดเพิ่มขึ้นลง โหมดก็เอาไว้ปรับว่าเป่าหน้าเป่าขาเป่าอะไรก็ว่าไป ตรงนี้ข้างล่างครับก็จะมีช่องเสียบ ที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเราจะต่อกล้องต่ออะไรเราก็ซื้อตัวอะแดปเตอร์มาเสียบแล้วก็เอาเนี้ยเสียบเข้าไปได้ ก็เป็นช่องเก็บของครับปกติช่องใส่แก้ว ก็มีมาให้สองช่องตรงนี้ที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยพอดีแขนครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาก็เป็นที่เก็บของ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้ อ้อลืมบอกไปว่าตรงเนี้ยกระจกมองหลังเนี่ยขนาดจะกระทัดรัดครับแต่ถามว่าเห็นหมดไหมถ้านั่งตรงคนขับเนี่ยเห็นหมดครับครบแล้วก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้ด้วย ด้านข้างครับก็จะเป็นที่ปรับเบาะต่างๆเป็นไฟฟ้าหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เบาะเบาะหลังเอน memory มีมาให้ทั้งสามจุดครับตรงนี้เยอะมากๆแผงข้างก็จะไว้ควบคุมเปิดปิดกระจก ปรับกระจกมองข้างอันนี้พับอัตโนมัติจริงๆถ้าเราไม่กดเนี่ยเราลงจากรถเรากดล็อกเนี่ยมันก็พับหูเก็บให้อัตโนมัตินะฮะ ที่ผมชอบเลยคือตัวปุ่ม One Touch ของทั้งสี่บานกระจกเนี่ยพอกดอย่างนี้ปุ๊บ สี่บานขึ้นลงครั้งเดียวหมดเลยทุกคนอันนี้ชอบมาก ตรงนี้ครับ มี Airbag มี Airbag ก็คือของคนนั่งหน้าเนี่ยมันจะมี Airbag ทั้งด้านหน้าคู่เลยแล้วก็ด้านข้างแล้วก็จะมีม่านสำหรับคนผู้โดยสารข้างหลังด้วย ตรงนี้ครับก็จะเป็นลูกบิดที่มันเป็นสวิตช์เกี่ยวข้องกับไฟหน้าแนะนำว่าให้ตั้ง auto เอาไว้เลยเพราะว่ายังไงมันก็เปิดปิดอัตโนมัติให้คุณอยู่แล้วมาถึงด้านบนครับอันนี้ ที่บังแดดซ้ายขวาเนี่ยเขาให้กระจก ส่องหนังหน้ามาให้ทั้งสองด้านแต่เสียดายครับเขาไม่ได้ให้ไฟมาด้วย ก็ไม่มีนะถ้าอยู่ในที่มืดก็ลำบากหน่อย ตรงกลางก็จะมีสวิตช์ไฟครับตอนนี้เราเปิดประตูค้างไว้มันก็ auto อยู่แต่ว่าถ้าสมมติเราจะเปิดปิดก็แค่ควบคุมตรงนี้จบเลย แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้า Mercedes-Benz CLA สองร้อย คันนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณโรงแรม Lit Hotel Bangkok ที่สนับสนุนสถานที่สวยๆให้กับเรานะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าชอบก็กดไลค์กันเยอะๆครับ ยังไงเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ